อันนี้คือเรายังไม่จบงานนี้ เรายังอยู่ในวันเกิด เนี่ยผมกำลังถามหาอยู่ว่าแม่ ในกระเป๋าแม่มั้งน่าจะไม่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กระเป๋าแม่ ขออนุญาตใส่แมสก่อนนะครับผมเพื่อมาตรการความปลอดภัย
ใส่เลยใส่เลย ไม่ไม่บังไม่บัง
สบายดีไหมครับทุกคน
บังเดี๋ยวพี่ก็หากล้องเองเรายืนก่อนเราไม่ได้ถ่ายสิ
กินข้าว
ตัวแค่นี้ก็บัง
ก็คือจะบอกว่าไปหาอะไรกินซะ ฮะ ฮะ ผมกินแล้วครับ อะไรนะ ไม่เป็นไรกินเลย อาบน้ำอะไรยัง
อะไรนะ
ไม่อาบน้ำออกจากบ้าน มีคนบอกว่าอาบน้ำพร้อมกันกับ
<laughs>
อยากใส่ อะไร เล่นอะไร เล่นอะไรอ่ะ happy นะมีความสุขนะครับ ทุกคน happy มีความสุขกันเนาะ
ไปตรวจเลยค่ะท่านอื่นเดินด้วยนะคะ ตั้งแถวเลยตั้งแถวเลย